ดีไม่ได้
สั่งผัดชูฉอยก็ลุ่งกระหลอย
อะไรนะ
เราเชฟเอียนชอบกินรวมทุกชะหน่อย
มีปัดชูจ่อย
ดูดีสักหน่อย
พ่อพูดเสมอว่าไอ้อิงมีลิ้นดี อย่างเงี้ย คือ ตุ่มรับรสต่อมรับรสมันดีตรงนั้นอ่ะดีมากเลยนะครับก็เลยตรงนี้มาก็เลยเนี่ยก็ตามพ่อไปก็เลยโชคดีว่าเราได้ทำอาชีพนี้เป็นนักชิมต้องบอกก่อนเราเป็นนักชิมนะ
อ๋อ เดี๋ยวอย่างแม่คนนี้เขามาจากหาดใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เคยไปชิมเคยไปลงไปขัดหาดใหญ่
หาดใหญ่ค่ะ
ไปพ่อไปทุกจังหวัดเลยแล้วก็เราอยู่ที่สงขลาแล้วมีรถสองแถวมาหาแล้วก็มาถามพ่อใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พ่อ
จำเนียงที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะ
ยายไม้ยายไม้น้องยายไม้
ใหญ่มาก แล้วพ่อก็ตอบว่ากูไม่ใหญ่แต่กูยาว ก็เลยบอกพ่อทำไมพ่อชื่อถนัดศรีไม่ตั้งชื่อลูกเป็นถนัดถู ไปไหนคนจะได้จำได้สวัสดีครับนี่หม่อมหลวงถนัดถู แล้วทุกคนผมจะมีตั้งชื่อไว้ให้หมดเลย
อุ้ยดีจังเลยอ่ะอย่างนี้อ่ะน้องเจนน้องเจน
เหรอคะ เจนค่ะเจน
ปลากระบิ่ม
อุ้ย
ระวัง
ใหญ่มากบนหออิ่ม
โอ้โห
โอ้ยต้องไปอิตาลี
ต้องไปอิตาลีอันนี้นะคะน้องปองนะคะน้องปอง
น้องปอง
ปองนี่ได้เยอะเลยครับ
ค่ะ
อุ้ยเยอะเลยเหรอคะ
ครับเอาปองใบโกรกกันแล้วกัน
ใบโกก ใบ
ปอง
อย่างนี้เลย
โอ้โห
เวลาเดินมาเนี่ย
เออตีเลยตึมๆเออ
มันตีกันเลยพับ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  feel สะบัดชัยเลย
สะบัดใจเลยหนึ่ง
แปมเนี่ยคงไม่ได้อาบน้ำแต่เช้าก็เลยเป็น กลิ่นโหนก
กินแหนม ทำไมเราเวลาเราตีเทนนิสแล้วเราไม่อาบน้ำหรอ
ใช่ และเราพบว่ามีไข่ตัวตืดอยู่ด้วย
แต่เชฟเอียนเนี่ยเขาเป็นคนขยัน
ว้ายจ้า
ค่ะ
เวียนเทา
โอ้โห ไม่เว้นวันพระเลยเหรอ
จะพา ต้องวนให้ถูกเลยนะจ๊ะ
โอ้โห
ให้จ้า
ต้องวนให้ถูก
แรงเยอะนะคะเชฟขา
เดี๋ยวเวลาเคยเล่นกับพวกเมนูอาหารไหมคะ เดี๋ยวเวลาไปสั่งอาหารดิฉันก็จะสั่ง
ใช่
โอ้มี
เอา สามร่อยนะคะ
โอ้
แล้วก็ต้มพะลวยนะคะ
มีครับ
ของหวานขอเป็นลอยกี่ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเรารุ่นใกล้กันเลยนะ
ขอเป็นดีไม่ได้
สั่งผัดชูฉอยก็ลุ่งกระหลอย
อะไรนะ
มีปัดชูจ่อย
เราเชฟเอียนชอบกินรวมทุกชะหน่อย
ดูดีสักหน่อย
เฮ้ยถามจริงรายการมันออกได้จริงเหรอเนี่ย
โอ้ย
อาหารนี้เลิศมากรวมมิตรทุกหน่อย
ลมไปทุกหน่อยคือแบบไม่ใช่มันจะมาเสิร์ฟเป็นของน้ำนะคะของแห้งค่ะ
เขาเคยไปนิวยอร์กไงอ๋อก็รวม
ของแห้งค่ะ
มีหลายเชื้อชาติ
แต่ว่าพี่อิงดูแบบตั้งชื่อแบบว่าช่วงตั้งชื่อคนนู้นคนนี้แปลเปลี่ยนไปได้เรื่อยเลยเหมือน
แต่
นางผวนนี่
กันเนาะ
คือ
ยกให้เลยต้องยกให้
คำผวนนี่เชฟเอียนเขาจะจดไว้เต็มเลยครับ
นี่ครับมี
อะไรล่ะ
ไว้เลยครับ ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็
คือใน
โน้ตไว้เป็นวิชาหน่อยขอ
เป็นโน้ต
ไหนดูสิ
อนุญาตนะ
เลยเธอ
เออไหนดูสิเป็นวิชา
อย่างเช่นหนึ่งยายสีเล่นซ่อนหายายสาเล่นอะไร ซ่อนแอบ และรวยเล่นคืนและลือเล่นอะไร เล่นเรือใบ
แล้วอย่างพี่เพียนจดเนี่ยเอาไปใช้บ้างไหมฮะ
จริงๆก็เหมือนกันเลยครับเพราะว่าบางทีก็เข้าไปในครัวของเราเองอ่ะเราก็ไม่ได้แบบ จำคำได้หมดอย่างเงี้ยเราก็เลยจดแล้วก็พูดแล้วก็ตั้งมุกขึ้นมาแบบเมื่อกี้ที่ปิงปองพูดเลยครับก็ตั้งมุกขึ้นมาแล้วก็พูดไปพูดมาแล้วก็หวนเข้ามาในคำผวนนี้
ค่ะ
แล้วทุกคนก็แบบว่า เชฟไปเอามาจากไหนวะบอกว่าไปจากพี่อิง
แต่เราภูมิใจไหมคะเราภูมิใจไหมคะในส่วนนี้
ภูมิใจไหมคะ
คืออันนี้ชอบครับคือครูที่ ครูภาษาไทยที่โรงเรียนครูบอกเลยว่าเนี่ยผมน่ามาสอนคำผวนด้วย
อ่า
อ๋อคือขึ้นเป็นอีกเอกวิชาหนึ่งเลยถูกไหมคะ
ไม่ใช่คำผวน
ใช่
อ่า